สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี พระเครื่องทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้พบกับโจแจนพระเครื่องนะครับ อี พี ที่ห้าร้อยห้าสิบเก้านะครับผม วันนี้ก็มีพระบ้านๆนะครับ มาแบ่งปันพี่พี่ เอฟ ซี ครับ สนใจชื่นชอบพระองค์ไหนนะครับ โทรสอบถามโทรมาปิดกันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้า นะครับ เบอร์นี้เลยนะครับ ก็มีบริการเก็บปลายทางเหมือนเดิมนะครับผม มาดูพระรายการแรกเลยพระรายการแรกวันนี้เอา พระรายการแรกเอานี่ครับ อันนี้ผมได้ อ่าเขาเรียกว่าสมเด็จ นี่ฮะแพรพัน พิมพ์ลึกๆนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมแพรพันนะครับ เนื้อสวยมากแล้วดูนะฮะแพรพัน ดูนะครับ เนื้อเขาสวยจริงๆครับนี่ฮะเป็นพระสมเด็จ พิมพ์ลึกๆนะครับ แล้วดูนะครับ เห็นไหมด้านหน้า สวยนะเนื้ออย่างเงี้ยนี่ครับ นี่คือนี่ฮะขอบข้าง นี่ฮะขอบ ข้างด้านล่างฮะ นี่ฮะ แพรพันเอาเอาสามร้อยนะครับผมสามร้อยบาทนะครับ ต่อไปรายการที่สองครับ รายการที่สองเอานี่ดีกว่าครับ อันนี้เป็นพระเขาเรียกพระอะไรนี่ฮะพิมพ์ประธานพรเนี่ย เนื้อผง เลี่ยมวินเทจนะครับ แล้วก็ผมได้นี่มาฮะ นี่ฮะเป็นนาง นางเนื้อผงน้ำมันครับ หลังใบไม้อย่างเงี้ย เขาเขียนว่าอ่าเดี๋ยวนะครับ เขาเขียนว่าเป็นวัดโพ วัดโพที่ไหนไม่รู้นะครับ เป็นหลังใบไม้นี่ฮะ เป็นเนื้อผงน้ำมันเนี่ยนางแล้วก็คู่นี้คู่นี้เอา นี่ฮะคู่นี้นะหลังใบไม้เนี่ยคู่นี้เอาสามร้อยห้าสิบครับนี่ฮะ สวยนะพระเนื้อเงี้ยดูนะฮะดูนะครับเห็นไหม เนื้อเก่าคลาสสิกดีเราดูนะครับ นี่ เนื้อออกน้ำมันน้ำมันครับ นี่ครับ เห็นไหม เป็นหลังใบไม้เขียนว่าวัดโพ ไม่รู้วัดโพที่ไหนนะครับนี่ฮะเอาสามร้อยครับคู่นี้นะฮะ โอ้แพ็คคู่สามร้อยครับรายการที่สอง ต่อไปรายการที่สาม รายการที่สามอันนี้เป็นนาง นางพญาเนื้อดินนะครับนี่ครับ นางพญาเนื้อดิน ดูนะครับนี่ฮะ <coughs> น่าจะเป็นเข่าโค้งครับผม นี่ฮะเข่าโค้ง แล้วดูความเก่าของเนื้อดินนะครับ นี่ แล้วดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมตัวตัด แล้วดูด้านหลัง คือพระเขาแบบสวยคลาสสิกธรรมชาติดี ดูนะครับ เห็นไหมครับค่อยๆดูนะครับนี่ฮะ ไล่ให้ดูช้าๆนะครับ เป็นพระนางพญาโค้งตัวตัดครูดดีครับนี่ฮะ ดูนะครับเห็นไหม นางพญาเข่าโค้งรายการที่ สามนะครับ เอา อันนี้เอา สามร้อยบาทครับนางนางพญาเข่าโค้งรายการที่สาม ต่อไปรายการที่สี่ อันนี้เป็นพระสมเด็จนะฮะสมเด็จ เอา สมเด็จเนื้อจิตจาดมันๆนี้ครับมาให้พี่พี เอฟ ซี นะครับ พิจารณาดูนะครับสนใจนะครับนี่ครับ เห็นไหม พระสมเด็จเนื้อมีมวลสารขาวๆเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ ดูนะเนื้อแบบเน่าๆอย่างนี้ครับนี่เห็นไหม ด้านข้างนะครับ ด้านหลังนะครับนี่ครับ นี่ เผื่อพี่ใดแบบชื่นชอบนะครับ พระสมเด็จนะครับเนื้อเน่าๆมวลสารจ้าจัดจ้าน รายการที่สี่นะครับ สามร้อยบาท โอ้โหสวยครับพระองค์นี้สามร้อย ต่อไปรายการที่ห้า รายการที่ห้า อันนี้เป็นเขาเรียกว่าหลวงพ่อทบนะครับเป็นหัวไม้ขีดนะฮะหัวไม้ขีดอันนี้ลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะ หัวไม้ขีดองค์เล็กๆน่ารักเงี้ยดูนะครับเนื้อหาปึ๊กปักดี ดูนะครับเห็นไหม ดูใต้ฐานนะครับนี่เห็นไหมร่องรอยการตัดช่อชนวน หัวไม้ขีดเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ครับเอาสามร้อยหัวไม้ขีดเล็กๆนี่ฮะ นี่ครับหัวไม้ขีด หลวงพ่อทบนะครับนี่ฮะเห็นไหม สวยนะครับอย่างนี้นี่ฮะ นี่ครับ สามร้อยบาทครับรายการที่ รายการที่สี่เอ้ยรายการที่ห้านะครับผม ต่อไปเป็นรายการที่หก รายการที่หกเอา อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊นะครับนี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊เขาเรียกหน้านกฮูกเป็นพระสภาพใช้ครับดูนะฮะเห็นไหม นี่ฮะหน้านกฮูกเล็กนะครับ เห็นไหม อย่างนี้นะฮะเป็นแบบนี้นี่ครับ ลองให้พี่พิจารณานี่ครับ ดูครับผมนี่ครับเผื่อชื่นชอบยังไง นี่ดู นี่ฮะใต้ฐานเห็นไหมครับ จะดูนะครับ นี่ฮะองค์พระโอ้โหสวยคลาสสิกมากครับนี่ฮะ นี่ครับ เอาเอาสามร้อยครับผมขออนุญาตเปิดที่สามร้อยนะฮะรายการที่หก สามร้อยบาทโอ้โหสวยงามครับต่อไปรายการที่เจ็ด ที่เจ็ดเป็น เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ฮะสมเด็จองค์นี้เนี่ย เป็นพระนี่ฮะข้างหลังเขาไป น่าจะไปโดนขุดโดนกระทอกไปฮะเนื้อเห็นไหมครับเนื้อออกขาวผงนวลขาวนวลนะ นี่ครับ ด้านข้างด้านหน้าเป็นอย่างนี้ฮะด้านหน้าจะมีลาดำด้วยเห็นไหม เรียกลาดำ ขึ้นตามองค์พระนี่ครับ ลองพิจารณาดูครับสมเด็จนี้นะฮะนี่ข้างหลัง เอาสามร้อยครับผม เอาสามร้อยบาทนะฮะ รายการที่ เจ็ด ต่อไปรายการที่แปด ที่แปด อันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินดูนะครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับ ดูนะฮะนิยม โอ้โห องค์นี้ นี่ฮะร่องตาเป็นกีบเลยนะครับเห็นไหม นี่ฮะพระผิวหิ่งๆเลยฮะดู ความลึกความคมดูนะครับนี่ครับ เห็นไหมครับหรือจีวร นี่ฮะใต้ฐานชัดเจนครับช่อชนวนการแต่งตะไบครับนี่ครับเห็นไหมครับเห็นไหม สวยงามมากครับพระองค์นี้นี่ฮะ รูปหล่อหลวงพ่อเงิน คลาสสิกดูด้วยจีวรเห็นไหมคมๆเนี่ย นี่ฮะ องค์นี้หูชัดเจนครับ เอาสี่ร้อยบาทครับอันนี้ขออนุญาตเปิดสี่ร้อยนะฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์พิมพ์นิยม สวยนะครับอย่างเงี้ยดูนะฮะเห็นไหม โอ้โหดู ชัดเจนนะครับสี่ร้อยครับรายการที่ ที่แปดนะครับผม ต่อไปรายการที่เก้า ที่เก้านี่เป็น รูปหล่อหลวงพ่อทบนะครับนี่ฮะเห็นไหม เป็นพระผิวหิ่งๆผิวบ้านๆเลยสภาพ นี่ครับสภาพอาจจะใช้มามั่งครับ นี่ฮะเห็นไหมครับแล้วดู โอ้โหดูอย่างเงี้ยฮะเนี่ยผมไปขีด นี่ครับ สวยเดิมๆเลยนี่ช่อชนวนครับสามร้อยครับหัวไปขีดหลวงพ่อทบนะครับนี่ฮะหัวไปขีดใหญ่ หลวงพ่อทบเห็นไหม เอาสามร้อยบาท รายการที่เก้า ต่อไปรายการที่สิบ ที่สิบอันนี้เป็นพระสมเด็จไม่ทราบที่ดูนะฮะดูฐานเขาดูความเก่าของเขา นี่ฮะเห็นไหม ความเก่าดูที่ฐานนะครับดูเห็นไหมครับ เก่ามากคลาสสิกจริงๆผ้าอย่างเงี้ยดูนะครับแล้วดู ด้านหลัง นี่คือเอาแบบ ความเก่ามาให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ ได้ชมกันว่านี่ฮะแต่ไม่รู้ที่นะพิมพ์อย่างนี้ครับ นี่ฮะผมได้มาแต่เนื้อหาปึกมากดูนะฮะเห็นไหมพิมพ์อย่างเงี้ย นี่นะฮะ เอาสามร้อยครับผมนี่ครับรายการที่ที่สิบนะครับสามร้อยบาท ต่อไปรายการที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดนี่ พระชัยหลวงพ่อลีฮะพระชัยหลวงพ่อลี อันนี้เอาสามร้อยห้าสิบครับพระชัยหลวงพ่อลีนะ สามร้อยห้าสิบวัดอโศการามเป็นพระชัยเห็นไหมน่ารักมาก คือพระองค์นี้น่าจะเลี่ยมทองอยู่นะครับแล้วแกะทองไป ไปแปลเป็นทุนก่อนแล้วก็เอานี่ฮะพระชัยมาแบ่งปันนะครับสามร้อยห้าสิบครับพระชัยนะฮะน่ารักมากหลวงพ่อลี น่าจะเป็นพระปีลึกอยู่นะครับนี่ฮะชัดเจนเลยสามร้อยห้าสิบ นี่ครับพระชัยนะครับรายการที่สิบเอ็ด ต่อไปรายการที่สิบสอง สิบสองนี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ ขี้ตาครับ สภาพอาจจะลื่นมั่งใช้มามั่งเนี่ยธรรมชาติเขา ตะเข็บข้างชัดเจนครับอันนี้ผมแบ่งปันเอาสามร้อยครับผม สามร้อยบาทเองครับอ่ะนี่ฮะ รายการที่สิบสองครับสามร้อยบาท นี่ดูนะฮะ เนื้อเขาเก่าดีนะครับนี่ครับ นี่ฮะสามร้อยครับรายการที่สิบสอง ต่อไปรายการที่สิบสาม นี่ครับอันนี้วัดกำแพงฮะ วัดกำแพงบางจาก ภาษีเจริญนะฮะนี่ฮะ วัดอะไรวัดกำแพงครับนี่ฮะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดรุ่นหนึ่ง เป็นพระสมเด็จนะฮะวัดกำแพงรุ่นหนึ่งฮะปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นี่ฮะแถวภาษีเจริญ น่าจะนี่ครับผมวัดกำแพง เหมือนหรือเปล่าหลวงพ่ออะไรผมไม่แน่ใจนะครับนี่ฮะเขียนว่าวัดกำแพงเอาสามร้อยแล้วกันครับนี่ฮะวัดกำแพง นี่ครับเห็นไหมวัดกำแพงปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดชัดเจนครับรุ่นหนึ่งภาษีเจริญ โอ้พระอย่างเงี้ยครับนี่ฮะ สามร้อยครับรายการที่สิบสาม ต่อไปรายการที่สิบสี่ สิบสี่พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะองค์นี้นี่บอกตรงว่าสวยงามมากดูนะครับเห็นไหม ดูนะฮะ โอ้ละพระดูนะครับเห็นไหม นี่ครับ ร่องแขนไหม ฝั่งนี้จะสูงกว่าฝั่งนี้ครับนี่เห็นไหมเราดู จะดูด้านข้าง นี่ฮะช้าๆนะครับชัดเจนครับ ด้านหลังนะครับดูนะครับ นี่ฮะ มวลสาร โอ้พระ นี่เอาสามร้อยบาทครับนี่ฮะเอาสามร้อยครับรายการที่ ที่สิบสี่ครับสามร้อยบาท <coughs> ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ สิบห้าเอานี่ดีกว่าครับ สิบห้าเป็นเหรียญหลวงพ่อผางนะครับนี่ฮะ เหรียญหลวงพ่อผางอันนี้ ปีหนึ่งสองครับไม่ทราบว่ารุ่น รุ่นไหนครับผมนี่ฮะปีหนึ่งสอง นี่ครับเห็นไหม นี่ครับไม่ทราบรุ่นนะครับนี่ฮะปีหนึ่งสองดูหน้าหลวงปู่ผางครับหลวงปู่ผางเอาสามร้อยครับนี่ฮะหลวงปู่ผาง เห็นไหมครับใบหน้า วัด นี่ฮะคงคา คงคาคีรีเขตนะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขต หลวงปู่ผางปีหนึ่งสอง ไม่ทราบรุ่นครับนี่ฮะ สามร้อยบาทรายการที่สิบห้า ต่อไปรายการที่สิบหก สิบหกเป็นพระปิดตาฮะพระปิดตาวันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะดูครับเพราะว่าชอบเนื้อในจริงๆบอกเป็น หลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนเลยครับ นี่ฮะหลวงปู่ไข่ ไม่แน่ใจใช่หรือเปล่า <coughs> แน่นมาก พระปิดตา นี่ครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ไข่ครับผม นี่ฮะ เราดูเนื้อเขา นี่โอ้โหเนื้ออย่างกับสมเด็จเลยนะครับนี่ฮะเห็นไหม ปู่ไข่ หรือหลวงปู่จีนครับลองพิจารณาดูนะครับนี่ฮะผมก็ไม่ค่อย ค่อยแม่นเท่าไหร่ครับนี่ฮะผมก็เอามาแบ่งปันพี่ เอฟ ซี ครับเผื่อชื่นชอบยังไง นี่ฮะร่องรอยนิ้วมือการกด พระออกแบบเนื้อขาวนวลๆเหมือนกับพระสมเด็จเลยนะฮะดู นะครับนี่ฮะเอาสามร้อยบาทครับนี่ฮะปิดตา สามร้อยบาทรายการที่สิบหก ต่อไปรายการที่สิบเจ็ด สิบเจ็ดเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่แกะเลย นี่ฮะ นี่ครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะ ดูนะครับ โอ้โหเนื้อปึกปักมาก แล้วดูนะฮะเห็นไหม ความเป็นธรรมชาติ เนื้อแบบหนึกนุ่มอ่ะ ดูนะครับเห็นไหม สวยงามมาก แล้วดูด้านหลังนะครับเห็นไหมมวลสาร โอ้พระองค์นี้มวลสารเยอะนะครับ นี่ฮะ นี่พระสมเด็จรายการที่สิบเจ็ด สามร้อยบาทครับรายการที่สิบเจ็ด ต่อไปรายการที่สิบแปด สิบแปดเป็นนี่ฮะ เขาเรียกว่าสมเด็จแหวกม่านหรือสมเด็จอะไรสมเด็จข้างขีดหรือรัศมีนี่ฮะของหลวงพ่อกลวยนะครับนี่ ได้มานะฮะดูนะครับ ดูนะโอ้โหดูเนื้อหานะฮะดูความเก่านะครับนี่ฮะ ดูใบหน้านะครับแล้วดูความเก่าของ นี่ฮะองค์พระนะครับนี่เห็นไหม ข้างรัศมีดูนะครับ นี่ฮะเนื้อเทาๆนี่มวลสารเขา ชัดเจนครับ นี่ฮะพระมีมวลสารนะครับ ไม่ธรรมดาพระนี่ฮะ นี่ครับขอนี่ฮะหาข้อมูลก่อนนะครับนี่ เห็นไหม ยันสวยๆเราดูเนื้อนี่มวลสารเห็นไหมครับ นี่ฮะ เห็นไหมครับ นี่ครับ ยันคมๆลึกๆนี่ฮะเราดูด้านข้างมีเม็ดมวลสารนี่เห็นไหม อันนี้เอาเอาสี่ร้อยห้าสิบครับสี่ร้อยห้าสิบ รายการที่สิบแปด ต่อไปรายการที่สิบเก้า สิบเก้า อันนี้เป็นแหวกม่าน แหวกม่านเนื้อออกน้ำมันนะฮะนี่ฮะเห็นไหม ดูง่ายครับเนื้อออกน้ำมันแหวกม่านสวยๆเนี่ย ดูนะครับพลิกปั๊บด้านหลัง โอ้แกะดีกว่าครับ พระอยู่ในกรอบนี้ดูยากครับผม เป็นสมเด็จแหวกม่านนะฮะ วันนี้ผมได้ แม่หลวงพ่อกลวยก็วันนี้ได้มาแบบสวยๆนั่นเลยฮะ ได้มา แบ่งปันพี่ เอฟ ซี นะครับหลวงพ่อกลวย นี่ฮะ นี่โอ้โหพระดูดิครับน้ำมันผงน้ำมัน เก่านะครับ นี่ฮะเก่าคลาสสิกจริงๆดูนะฮะเห็นไหม เห็นไหมครับเนื้อออกน้ำมันแน่นๆอย่างนี้ฮะนี่ฮะเห็นไหมแล้วดูด้านข้าง นี่ครับ นี่คือสมเด็จแหวกม่านเนื้อผงน้ำมันนะครับ พบเจอน้อยครับผม นี่ฮะ เห็นไหมครับโอ้โหคลาสสิกมากผงน้ำมัน เอาสี่ร้อยห้าสิบครับอันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบนะ รายการที่สิบเก้าต่อไปรายการที่ยี่สิบ อันนี้เป็นฐานแซมครับฐานแซม เนื้อเขาเน่าๆครับนี่ฮะเนื้อเน่าๆแก่ แก่น้ำมันหรือยังไง นี่ฮะแล้วเม็ดมวลสารก้อนเลยนะครับนี่เห็นไหม นี่ครับเห็นไหมครับมาดูนะมวลสารอันนี้เม็ดขาวครับ นี่ฮะเป็นก้อนก้อนเลยดูโอ้โห แล้วดูด้านข้างเห็นไหม เนื้อเนี่ยเป็นชั้นชั้นแล้วหนึกนุ่มมาก ด้านหลังครับธรรมชาติจริงดู นี่ฮะเนื้อเน่าๆแบบหนึกๆนุ่มๆอ่ะ นี่เห็นไหม นะครับ ฐานแซมนะครับ แก่งหนึ่งนุ่มหลังปรีเป็นธรรมชาติดูโอ้โหเนื้อ นี่ฮะ สุดๆครับอย่างเงี้ย ดูนะฮะ พลิกปั๊บนี่ มวลสาร <coughs> นี่ครับ เอา สี่ร้อยห้าสิบครับฐานแซม ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนี่เป็นอันนี้สมเด็จ นี่ฮะที่เขาเรียกว่าสองคลองสองคลองอ่ะวัดระฆังลงกุหรือวัดระฆังฝากกุนี่ฮะ เห็นไหมครับนี่คือคาบกุ เนี่ยคาบกุ เห็นไหมครับเขาเรียกสองคลอง นี่ฮะไม่แน่ใจว่ามี มีหรือไม่มีครับผมลอง เนี่ยลองให้พี่พิจารณาดูดูนะครับ เห็นไหมพิมพ์วัดระฆังนะฮะ นี่ครับพิมพ์วัดระฆัง โอ้โห นี่คาบกุ นี่ฮะ นะครับ แล้วดูด้านข้าง ด้านหลังนะครับธรรมชาติเลย ดูเนื้อหาโอ้ยหนึกนุ่มแล้วก็ แน่นๆเน่าๆนี่ฮะนี่ฮะเห็นไหมตอนนี้ครับเห็นไหมครับ ธรรมชาติแล้วเม็ดมวลสารเนี่ยโอ้จัดจ้านแล้วเป็นลาย ลายกระดานครับลายผ้าอย่างเงี้ย ลายกระดานเขาเรียกลายกระดาน ด้านข้างนะครับร่องรอยการตัดครูด โอ้โหสุดยอดครับอันนี้ห้าร้อยครับสองคลองนะครับห้าร้อยบาท นี่ฮะสองคลอง นี่ครับ สมเด็จเขาเรียกสองคลองโอ้โหดู ปึกมากเลยเนื้อดูนะฮะเห็นไหม อุ้ยเนื้อ นี่ครับ ครับด้านหลัง ห้าร้อยครับรายการที่เบียดนะครับสองคลอง ต่อไปรายการที่ <coughs> ยี่สิบสองครับอันนี้เป็นพระสมเด็จปากน้ำนะครับ นี่ฮะเลี่ยมเก่าๆมาอย่างนี้เลยฮะลองพิจารณาดูนะครับ ดูนะฮะ คือข้างในพระเนี่ยดูนะฮะจะเป็น เนี่ยเคลือบแล็กแล้วดูครับ เก่าไม่เก่านะครับดูความเก่าของเขาดูฮะ นี่ฮะเขาเรียกตัวอะไรไม่รู้เดินไต่ยิบยิบแล้วข้างในนี่ฮะเป็นเนี่ยเนี่ยคล้ายฟอง ขี้ยงขี้ยุงครับนี่ฮะเก่าจริง แล้วดูนะครับพลิกปั๊บด้านหลังฮะเป็นยัน อันนี้น่าจะเป็นบล็อกตื้นครับยันกดตื้นๆแล้วบล็อกตื้นแล้วด้านหน้านะเห็นไหมด้านหน้าก็เป็นตื้นๆอย่างนี้ครับนี่ฮะ อันนี้ ปักน้ำครับปักน้ำเห็นไหมคลาสสิกนะฮะอย่างเงี้ยดูนะครับเลี่ยมเก่าๆเอาห้าร้อยบาท รายการที่สอง ต่อไปรายการที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสามเป็น พระสมเด็จนี่ฮะสมเด็จปกโพนะฮะอันนี้เขาเรียกโพเก้า หลังยัน หลังอะไรเจ้าแม่ธรณีมวยผมนะครับนี่ฮะ แล้วเนื้อปึ๊กปักมากเนื้อดีมากแล้วเนื้อสวยจริงๆครับ นี่ครับหายากครับไม่ค่อยเจอนะฮะ พระสมเด็จปกโพดู ดูหน้านะฮะแล้วดูเนื้อเข้มเก่ามวลสาร โหคมชัดนี่ครับอุ้ยผ่า นี่ฮะ สวยนะครับอย่างเงี้ยนี่ฮะ ได้มาบ้านๆเลยนะครับดูใช่ไหม โหเก้า อันนี้ขออนุญาตเปิดเจ็ดร้อยบาทนะครับเจ็ดร้อยแล้วสวยจริงดูแม่ธรณีคมชัดเลยนะฮะนี่ฮะเจ็ดร้อยบาท สวยเดิมๆเลยรายการที่ยี่สิบสาม ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อจิต พระ อ่า ราชบุรีนะฮะเป็นเหรียญรุ่นแรกท่านเลยเนื้อตะกั่วอันนี้หายากครับไม่ค่อยเจอนะ นี่ฮะเป็นผ้าอาจ จะเป็นผ้าที่ ค่อนข้างใช้มาแบบช้ำมากครับดูการเจาะหู เจาะรูอย่างเงี้ยฮะนี่สมัยโบราณเลยแล้วดูเนื้อนะฮะตะกั่วเก่าๆหลวงพ่อจิตครับรุ่นแรกพุทธคุณอันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับ เอาพุทธคุณนะสี่ร้อยห้าสิบพระราชบุรี สวยเดิมๆเลยนะฮะพ่อจิตรายการที่ยี่สิบสี่ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าสมเด็จ นี่สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะฮะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่เอา ความเก่านะครับเดี๋ยวขออนุญาตแกะเลย น่าจะมีอยู่แล้วความเก่า นี่ ลองพิจารณาดูนะครับผม พระสมเด็จ ส่วนมากได้มาก็นี่ฮะดูไม่เป็นเลยครับ เป็นว่าพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดแบบชื่นชอบนะครับสมเด็จ <coughs> นี่ครับเห็นไหม โอ้สวยนะครับอย่างเงี้ยนี่ฮะ เห็นไหมครับ เนื้อหาปึ๊กปักเลย เราดูนะครับ นี่ โอ้โหพระดูนะฮะ คลาสสิกจริงๆครับดูเห็นไหม เราดูนะเม็ดเม็ดแดงครับเม็ดแดง เราดูนะแห้งแก๊กเลยพระ นะครับ นี่ครับ อือหือ พลิกดูด้านข้างครับนี่ฮะ โอ้ นี่ครับด้านด้านหลังเห็นไหมมีเม็ดดำเม็ดแดง เม็ดมวลสารนะครับเห็นไหมครับเห็นไหม โอ้คลาสสิกจริงๆครับผ้าอย่างเงี้ยนี่ฮะ สมเด็จ รายการที่ยี่สิบห้า สี่ร้อยห้าสิบครับผมนี่ขออนุญาตเปิดที่สี่ร้อยห้าสิบ รายการที่ยี่สิบห้านะครับต่อไปรายการที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเป็น นี่ครับพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ อันนี้เป็นพระค่อนข้างที่จะเนื้อหาแบบสวยจริงเนื้อเข้มๆอย่างเงี้ย ดูนะครับ นี่ฮะแล้วดูบริเวณอกนะฮะ มวลสารเนื้อแห้งแก๊กเลย ดูความแห้งดูดูเนื้อนะมันมากตรง ตรงคาบ นี่ฮะตรงแขนตรงอกเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วคราบแป้งเดิมๆนะคราบแป้งเงี้ยอย่างเงี้ยนี่ฮะ เห็นไหมครับแล้วดูด้านข้าง โอ้ยด้านหลังนี้บอกตรงเลยว่าหนึกนุ่มมากนะ นี่ฮะหนึกนุ่ม เอาแบ่งปันพี่พี่ซีนะ สี่ร้อยห้าสิบครับ สมเด็จองค์นี้นะครับสี่ร้อยห้าสิบ โอ้โหสวยจี๊ดเลย รายการที่หก ต่อไปรายการที่เจ็ด ยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็น จอบเล็กหลวงพ่อเงินนะครับพิมพ์แข้งตรงนะ นี่ฮะ จอบเล็กเอาสี่ร้อยห้าสิบครับดูนะฮะธรรมชาติเขา ดูนะหูปิง แล้วความเก่าของหู นี่ฮะด้านข้างดูแล้วครับโอ้โหผ้าองค์นี้นี่ นี่ฮะคลาสสิกสุดๆเลยดูนะฮะนี่ครับเม็ด เนื้อเขาเรียกเนื้อเกินความลึกของ เนี่ยซอกคอแขนหู สี่ร้อยห้าสิบจอบเล็กนะฮะจัดไปครับน่ารักมาก ดูนะครับ อือหือ รายการยี่สิบเจ็ดต่อไปยี่สิบแปดอันนี้เป็นปากน้ำครับปากน้ำอันนี้เป็นรุ่นสามมั้ง ผมไม่แน่ใจครับสภาพใช้ข้างในนี่เป็นไอ้นี่ฮะดูนะครับเป็นหยักไย่เป็นลาลาขึ้นเต็มแล้ว นี่คือความเก่าของเขานะขึ้นลาเต็มไปหมดแล้วนี่ฮะ เก่าไม่เก่าครับแล้วดูด้านหลังยันนี่ฮะจำยัน นี่ครับน่าจะเป็นรุ่นสาม นี่ครับลองเทียบพิมพ์ดูนะครับนี่ครับแล้วสภาพใช้นะฮะนี่ฮะ รุ่นสามจะนี่ฮะเบสิกพระจะองค์ล่ำๆเงี้ย รุ่นสามเอาอันนี้เอาสี่ร้อยห้าสิบครับผม รายการที่ ที่แปดต่อไปรายการที่เก้าเอ้ยที่ยี่สิบเก้าครับเมื่อกี้รายการที่แปดยี่สิบเก้านี่เป็นพระสมเด็จแซยิดนะฮะนี่ฮะ หลัง เป็นดอกจันพระครูสังนะครับ นี่ฮะพระครูสัง นี่ครับ นี่ครับ พระครูสั่งนะครับ นี่เห็นไหมเป็นดอกจันอย่างเงี้ยเอกลักษณ์เขาเลย แล้วดูข้างหลังนะฮะนี่ครับปิปิเยอะแยะนี่สมเด็จถึงยุคนะครับ ของพระครูสั่งนะครับล้อพิมพ์ออกมาเป็นหลวงปู่ภูนะฮะนี่เป็นสมเด็จแสยิดนะฮะเอาสี่ร้อยห้าสิบครับพระครูสั่งนะนี่ฮะขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการยี่สิบเก้าต่อไปรายการที่สามสิบ สามสิบเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้พิมพ์นิยมนะครับ ดูเนื้อเขาเนี่ยเนี่ยนิยม ดูนะฮะเห็นดำๆนี่มีคราบขี้เบ้าด้วยนะฮะแล้วดูใบหน้านะครับ นี่เห็นไหมแล้วดูซอกแขน ดูนะครับเราดูเนื้อหาวันณะผิวนะครับ โอ้โหเราพาอย่างเงี้ยนี่ฮะ สวยจริง นิยมนะครับ ตัดช่อชนวนนี่ร่องรอยตะไบนะ นี่จำตะไบให้แม่นเลยครับ ตะไบเก่านะครับ นี่ฮะไม่ใช่ว่าตะไบใหม่นะครับ นี่ฮะ เนื้อนี่อมเขียวสวยเลยนะครับ นี่เห็นไหม เอาสี่ร้อยห้าสิบครับ นี่ฮะ พิมพ์นิยมสวยคลาสสิกจริงๆ ล่ำบึกดูผิวนะฮะ ดูวันหน้าผิวขององค์พระ นี่ครับ เห็นไหม สี่ร้อยห้าสิบหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม รายการที่สามสิบนะครับ โอ้จัดไปฮะ ต่อไปรายการที่สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดเป็น อ่า สมเด็จปกโพฮะ ปกโพย้อยหลวงพ่อกวยนะฮะ เนื้อน้ำมันฮะ ดูนะครับ เห็นไหม เนื้อออกน้ำมันเนี้ย ดูครับ พระดูง่ายจริง นี่ฮะ เห็นไหม เนื้อน้ำมันเก่าๆ วันนี้ได้หลวงพ่อกวยมาสวยๆเยอะเลยนะฮะ นี่ฮะ แล้วด้านหลังนะครับ ดูความเก่าเขานี่ฮะ น้ำมันแกร่งๆแน่นๆนี่ฮะ นี่ฮะ โอ้ พระ นี่ฮะ สวยคลาสสิก อันนี้ขออนุญาตเปิดเอาห้าร้อยบาทนะฮะเพราะสวยมากโพย้อย ถึงยุคนะครับ น่าจะปียี่สิบเอ็ดนะฮะโพย้อย หลวงพ่อกวยรายการที่สามสิบเอ็ด ต่อไปรายการสามสิบสอง อันนี้เป็นแหวนหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะฮะ นี่ฮะ เป็นแหวนธงชาติครับ ดูง่ายสบายตาครับนี่ฮะ เห็นไหม นี่คือการเชื่อมหน้าแหวนครับ นี่ฮะ เชื่อมด้วยอาบาก้านะครับ นี่เห็นไหม คือเขาทำหน้าหน้ามาครับ แล้วก็มาแปะวง วงแหวนนะครับ แล้วก็นี่ฮะ ทำการเชื่อม นี่ครับทำการเชื่อมหน้า นี่ก็เนื้อวงก็เป็นอาบาก้า แล้ววงแหวน ก็เป็นอาบาก้าลายธงชาตินะครับ นี่ฮะธงชาติ ธงชาติต้องเป็นสีนี้ครับนี่ฮะ สีเหลืองๆน่าจะไม่ใช่ครับ แล้วก็ข้างในเป็นยันพุทธซ้อนนะฮะ นี่ฮะ พุทธซ้อน เก่าคลาสสิก อันนี้บ้านๆนะ อันนี้ผมเอาพันหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ นี่ฮะพระ คือแหวนยังสวยอยู่ครับ น่าจะสร้างราวปีหนึ่งหกครับ นี่ฮะหนึ่งหก แหวนหลวงพ่อทบวัดชนแดน แหวนธงชาติครับ ทันหลวงพ่อด้วยนะครับ นี่ฮะ นิยมด้วยนะครับ พุทธซ้อน นี่ฮะหนึ่งพันสามร้อยบาทครับผม รายการที่สิบสองแหวนน่าใช้นะครับ ต่อไปรายการที่สิบสาม เอ้ยสามสิบสามนะครับสามสิบสามเป็นนี่ฮะ หลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินองค์นี้ลงรักมา <coughs> ลงรักมานะครับ นี่เห็นไหม เนื้อหลวงพ่อเงินนี่สวยมากๆเลยครับนี่ฮะเป็นภาพสภาพใช้ ลงรักทั้งองค์เลยแล้วรักนี่ฮะแดงแป๊ดเลย นี่ครับแล้วพร้อมเลี่ยมเงิน เลี่ยมเงินนี้นะฮะนี่ฮะเก่าคลาสสิก นี่ครับ <coughs> เราดูนะฮะน่าค้นหาไหมครับนี่ฮะพระบ้านๆเนี่ยอย่างนี้ฮะเอาพันสามครับหนึ่งพันสามร้อยบาทนะครับ รายการที่สามสิบสาม ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่รายการสุดท้ายครับเอาสุดท้ายแล้วครับนี่ฮะ นี่เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ เขาเรียกว่า พิมพ์นิยมเหมือนกันครับนี่ฮะแต่เนื้อเขานี่โหปึกปักมาก นี่ครับผม เห็นไหมฮะ โอ้โหชอบเนื้ออย่างนี้จริงๆเราดูนะฮะธรรมชาติเขาเห็นไหม นี่ครับ เหมือนพิมพ์โบราณเลย ดูเนื้อเกิน โอ้โหเราดูใต้ฐานนะครับนี่ฮะช่อชนวน เป็นพิมพ์โบราณจริงๆครับนี่ฮะ ดูหน้าดูตานะครับนี่ฮะ เจ็ดร้อยครับพิมพ์โบราณ นี่ฮะรายการสามสิบสี่ รายการสุดท้ายนะครับก็ประมาณนี้ครับผมหากพี่ๆใดครับสนใจหรือชื่นชอบพระองค์ไหนก็โทรสอบถามโทรปิดได้ที่เบอร์ นี่ครับศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า เก้า ห้าครับวันนี้โจแจนพระเครื่องขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามครับสวัสดีครับ